โต๊ะหนึ่งตัว เปิดครัวข้างบ้านรายได้เกินหมื่น ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา เป็นเคล็ดลับการสร้างรายได้ที่ใช้ได้จริง ยิ่งบางคนมีบ้านอยู่ใกล้ตลาดในย่านชุมชน มีความได้เปรียบอย่างมาก เพราะว่าใช้โต๊ะเพียงหนึ่งตัว ก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันที แม้ว่าจะเป็นรายได้ที่ไม่มาก แต่ว่าหากปั้นแบรนด์ที่เราขาย หรือว่ามีการตลาดที่ดีจริง ไม่แน่ว่าอาจจะต่อยอดการขายจากโต๊ะเล็กๆตัวเดียว กลายเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ได้ในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามีสินค้าแบบไหนที่น่าสนใจให้เราได้ลองเริ่มต้นดูบ้างค่ะ หนึ่ง ขายหมูปิ้ง เนื้อปิ้ง หรือว่าไก่ย่าง เมนูสุดฮิตที่ขายดีแน่ๆก็คือ หมูปิ้ง ไก่ย่าง เนื้อปิ้ง เป็นต้น อุปกรณ์ในการขายหลักๆก็คือ เตาย่าง โต๊ะวางหรือรถเข็น จุดเด่นคือใช้พื้นที่น้อย โต๊ะตัวเดียวก็เพียงพอเปิดร้านได้ ทำเลก็ทั่วไปทั้งหน้าบ้านตัวเอง ตลาดนัด หรือว่าป้ายรถเมล์ริมถนนต่างๆ งบลงทุนเบื้องต้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ก็สามารถเปิดร้านได้แล้ว ในเรื่องของรายได้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการขาย เช่นถ้าขายหมูปิ้งไม้ละสิบบาท ถ้าหนึ่งวันนั้นขายได้ร้อยไม้ รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเป็นต้น หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าลงทุนเองอ่ะมันยากไป สามารถเลือกลงทุนรูปแบบแฟรนไชส์ได้ ยกตัวอย่างต่อเนื้อย่างที่ลงทุนเพียงแค่ สามพัน บาท ได้อุปกรณ์เนื้อพร้อมย่างกว่า ห้าร้อย ไม้ ขายได้ไม้ละ สิบบาท ขายวัตถุดิบชุดนี้หมดกำไรทันที สองพัน บาทเป็นต้น สอง ร้านไข่เจียว ข้าวไข่เจียวเป็นเมนูง่ายๆ ลงทุนไม่มาก อุปกรณ์น้อย ต้นทุนหลักก็คือวัตถุดิบที่สำหรับผสมไข่เจียว แล้วก็ข้าวกับไข่ ข้าวหนึ่งถังเอาแบบดี ราคาถังละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท หุงได้หลายรอบ ไข่เบอร์สองแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามสิบ ใบ ต้นทุนเบ็ดเสร็จพร้อมเปิดร้านประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ขายข้าวไข่เจียวจานละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท แค่หนึ่งร้อยจานก็จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็อาจจะไม่ได้คืนทุนในทีเดียว แต่ใช้เวลาในการคืนทุนนั้นไม่นาน และถ้าหากขายดีมีลูกค้ามากๆ อาจเพิ่มเมนูให้หลากหลาย หรืออาจเพิ่มช่องทางการขายแบบ Delivery ก็จะทำให้มีรายได้มากขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับรสชาติอาหาร คุณภาพในการบริการนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอีกด้วย สาม ขายลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด น่าจะเป็นสินค้ายอดฮิตที่หลายคนอยากลงทุนมากที่สุด ใช้งบในการเริ่มต้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท สำหรับการเปิดร้านเล็ก เงินจำนวนนี้ก็คือค่าวัตถุดิบและค่าอุปกรณ์ในการขายที่จำเป็นต่างๆ แล้วถ้าใครมีทำเลหน้าบ้านอยู่ในย่านชุมชน คนพลุกพล่าน ยิ่งได้เปรียบ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ด้วย ถ้าขายได้วันละ ร้อยถึงสองร้อย ไม้ ราคาไม้ละ สิบ บาท รายได้ต่อวันก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการเทคนิคการขายและกลยุทธ์การตลาดต่างๆ หรือถ้าบอกว่าลงทุนเองไม่มีประสบการณ์ จะลองเลือกลงทุนแบบแฟรนไชส์ก็มีหลายแบบแฟรนไชส์ให้เลือก เช่น อูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดหนึ่งบาท โดยแฟรนไชส์เหล่านี้มีแพ็กเกจการลงทุนมาพร้อมกับอุปกรณ์และวัตถุดิบให้พร้อมขายได้ในทันที สี่ แซนด์วิช ขนมปัง เบเกอรี่ แซนด์วิชทำง่ายและใส่ไอเดียในสินค้าได้มาก ที่สำคัญต้นทุนไม่สูง เทคนิคสำคัญก็คือการตั้งราคาขายคำนวณให้มากกว่าต้นทุนประมาณชิ้นละ สิบถึงยี่สิบ บาท สมมุติเราขายแซนด์วิชชิ้นนั้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท อาจสร้างรายได้ได้ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท หากต้นทุนออกไปแม้กำไรจะไม่มาก แต่ก็ได้เงินมาพอหมุนเวียน และแซนด์วิชไม่จำเป็นต้องขายอยู่ที่ใดที่หนึ่ง โต๊ะตัวเดียวอุปกรณ์เล็กน้อย เคลื่อนไปตามตลาดต่างๆได้ หรือจะเพิ่มช่องทางในตลาดออนไลน์ก็จะช่วยทำให้ยอดขายมากยิ่งขึ้น ห้า สลัดโรล เป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ วิธีการเตรียมตัวอาจจะต้องมีวัตถุดิบให้เลือกมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปูอัดไส้กรอก หรือว่าสายพืชอย่างสลัดผัก ข้าวโพด ลูกเดือยต่างๆ เป็นต้น แล้วแต่การสรรหาว่าจะเอาอะไรมาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้า ในยามเช้าถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีแล้วน่าสนใจ แต่สงวนไว้สำหรับคนที่ใจรักในการทำสลัดเท่านั้น ราคาสินค้าขึ้นอยู่กับความยากง่ายและวัตถุดิบในการทำ ราคาโดยเฉลี่ยต่อกล่องอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาท หก ไก่ทอด ไก่ทอดที่ขายส่วนใหญ่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับว่าเป็นส่วนไหนแล้วก็มีขนาดเล็กหรือใหญ่แค่ไหน เช่น น่องไก่ขนาดทั่วไปราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท อกไก่จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท รวมถึงบรรดาน่องไก่ทอดปีกไก่ทอดที่เพิ่มความน่าสนใจด้วยผงปรุงรสต่างๆ เช่น ชีส ปาปริก้า และบรรดาหนังไก่ทอดที่เป็นสุดยอดอาหารทานเล่น ที่รับประทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการทอดแบบสุกใหม่ โชว์ให้เห็นกันชัดๆ กระตุ้นความอยากกินของลูกค้าให้ได้มากขึ้น เจ็ด ขายเฟรนช์ฟราย อุปกรณ์ที่ใช้นั้นก็เน้นง่ายๆ เช่น โต๊ะพับหนึ่งตัว เก้าอี้หนึ่งตัว วัตถุดิบหลักก็คือเฟรนช์ฟรายพร้อมทอดหนึ่งถุงใหญ่ๆ รวมถึงผงปรุงรสต่างๆ อย่างปาปริก้า ชีส หรือว่าเกลือ และเตาแก๊สปิกนิก ตะแกรงสำหรับตักเฟรนช์ฟราย ถุงพลาสติกสำหรับใส่เฟรนช์ฟราย อุปกรณ์และวัตถุดิบเบื้องต้นเหล่านี้ลงทุนไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาท เริ่มจากร้านเล็กๆ ขายหน้าบ้านตัวเอง พอมีทุนก็ค่อยขยับไปเช่าพื้นที่ในตลาดนัด หรือว่าทำเลอื่นๆที่มีคนพลุกพล่านมากกว่านี้ ราคาขายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ชุดละ ยี่สิบ บาท ในหนึ่งวันก็พอที่จะทำให้มีรายได้เสริมที่ดี แปด งานแฮนด์เมด สำหรับคนที่มีความสามารถมีไอเดียด้านศิลปะ ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนซื้ออะไรเพิ่ม อาศัยฝีมือตัวเองในการทำสินค้ามาขาย เช่น กระถางต้นไม้ ดี ไอ วาย กรอบรูปจากวัสดุเหลือใช้ ตุ๊กตาจากเศษผ้าเป็นต้น ยิ่งปัจจุบันนั้นแพลตฟอร์มออนไลน์มีประโยชน์เป็นอย่างมาก อาจทำให้เรามีรายได้จากการขายมากกว่าที่คิด เก้า กะเพราห่อ ถ้าเรามีหน้าบ้านอยู่ในชุมชน ใกล้โรงเรียนหรือว่าใกล้ตลาด ตั้งโต๊ะหนึ่งตัวเปิดร้านกะเพราห่อก็น่าสนใจอย่างมาก อุปกรณ์ใช้หลักๆเราก็จะมีเตาแก๊ส โต๊ะ เครื่องปรุงต่างๆ ที่จะต้องซื้อหลักๆเลยก็คือหมู พริก กระดาษสำหรับห่อ ถ้ามีเงิน หนึ่งพัน อาจจะได้วัตถุดิบไม่มากนัก การขายช่วงแรกก็อาจจะเป็นแค่การทดลองตลาดว่าจะขายดีได้แค่ไหน เมื่อเริ่มขายดีมีทุนมากขึ้น ก็สต็อกวัตถุดิบได้มากขึ้น และอาจขยายร้านให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มบริการ Delivery เข้าไป ก็จะทำให้ได้รายได้มากยิ่งขึ้น สิบ ร้านกาแฟโอวัลติน ขนมปังปิ้ง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากแค่กระติกน้ำร้อนและกาแฟสำเร็จรูป โอวัลตินแบบซอง ส่วนขนมปังปิ้งถ้าไม่มีเครื่องปิ้งก็เริ่มจากการใช้เตาถ่าน อาจเป็นร้านที่ดูไม่ดึงดูดลูกค้า แต่ก็เป็นร้านที่มีสินค้าง่ายๆ ขึ้นอยู่กับทำเลและไอเดียในการขาย อาจเพิ่มเมนูง่ายๆอย่างไข่ลวกเข้าไป ก็จะทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น สามารถสร้างรายได้เพิ่ม และถ้ามีทุนมากขึ้นก็พัฒนาร้านให้ดีขึ้นได้ รายได้ต่อวันอาจจะไม่เยอะ แต่มีเงินหมุนเวียนที่ดี และต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้แน่นอน แม้สินค้าเหล่านี้จะไม่แปลกใหม่และมีคู่แข่งอยู่มาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตลาดของเราเป็นสำคัญ ถ้าสร้างจุดเด่นให้น่าสนใจ ใช้ตลาดโซเชียลเข้ามาช่วย ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่น่าสนใจอย่างมากค่ะ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด